ฮัลโหล เจอกันอีกแล้วครับกับนางแมววุ่นวายกับทนายชาติพรครับ วันนี้ยังอยู่ในซีรีส์ของการมีแขกรับเชิญนะครับ แล้วบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยพิเศษมาก วันนี้เป็นวงการอาหารครับ ผมเชิญเชฟแม็กนันทวัฒน์นะ ซึ่งเป็นผู้ชนะเลิศ MasterChef Thailand ซีซั่นสามครับ ไปเจอเขากันเลยครับ ลืมบอกลืมบอกว่าเป็น The Winner ด้วยนะอ่ะตบมืออีกรอบหนึ่ง
ใช่ <laughs> อวยกันเองอวยกันเอง
โอ้ยกันเองชาติเนี่ยรู้จักกับแม็กเนี่ยมาตั้งแต่กี่ปีละสิบกว่า
อุ้ยสิบสิบกว่าปีสองพันหก
อืม ต้องบอกก่อนว่าเราเจอกันครั้งแรกที่ไหน
<laughs> บอกได้ครับ
บอกได้
ไปเจอที่เที่ยวใช่ไหม
<laughs> เจอกันแถวหลังสวน
ใช่
เป็นที่เที่ยวที่ฮิตมากสมัยก่อนสิบกว่าปีแล้ว
ยุค รุ่นเรา
เออปัจจุบันก็คือไม่มีไปแล้ว
ถูก
นะครับอ่ะแล้วพวกนี้มีในเรื่องวงการอาหารนี่ยังไงเรารู้จักพี่แม็กมาก่อนไหม
หนูเคยดูมาสเตอร์เชฟ
อ่า
อื ม <laughs>
นี่แอบบอกว่าเทปที่แล้วก็หนูเป็นแฟนคลับพี่ต้น ได้ข่าวว่าแม็กกำลังเปิดกิจการหลาย ๆ อย่างเลย
หลายอย่างมาก
มีอะไรบ้างครับเล่า
อันแรกสุดที่เปิดไปแล้วนะครับ ที่เชียงใหม่ก็คือเป็นร้านขนมชื่อว่านานาฟรุตดีเซิร์ตที่เมย่าชั้นสี่
อืม อืม
อันนี้เปิดกับเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่นะครับ
โอเค
ตอนนี้คือทำเป็นรูปแบบบริษัทเลย
ได้ครับ
อันต่อมากำลังจะเปิด ตอนนี้คือจดบริษัทอยู่ก็คือไก่ไก่ทอดนะครับ ชื่อว่ากาโตกาตาทำกับเพื่อนๆ MasterChef เนี่ยแหละ
อืมใช่เคยเห็นอันนี้น่ากินมากอืม
เรา อืม ไม่เคยสั่งเลยใช่ปะ
ไม่เคย
ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่อุดหนุนเพื่อนเลยฮะ
แย่จังเลย
เออ แล้วก็ตอนนี้ก็มีทำแบรนด์ของตัวเองเป็นขนม อันที่สามก็จะเป็นแบบว่าทำขนมด้วยแล้วก็จัด private dining ด้วยอะไรเงี้ย ก็คือทำอาหารนั่นแหละ แต่กำลังงงว่าอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นแบบเหมือนเป็น job serve หรือว่าทำขนมขายเองออนไลน์อย่างเงี้ย จะมีต้องจดทะเบียนอะไรไหมหรือว่าต้องเสียภาษีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากรู้
โอเค อันนี้ก็แบ่งได้เป็นหลาย ๆ แบบอีกแล้ว ไอ้เรื่องธุรกิจเนี่ยเราแบ่งเป็นสองอย่าง
อืม
ถ้าเกิดในธุรกิจเรื่องอาหาร ถ้าแม็กจดทะเบียนบริษัทแล้วอ่ะอันนี้ก็คือประกอบกิจการด้านอาหารไปได้เลย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนบุคคลส่วนตัวเราก็ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ ไอ้การประกอบธุรกิจต่างๆ ถ้าอยู่ในฐานะส่วนตัวเนี่ยเราต้องจดทะเบียนพาณิชย์ ทะเบียนพาณิชย์จดที่ไหน ก็คือจดที่สำนักงานเขตได้เลยถ้าอยู่ในกรุงเทพ มันจะมีเขาเรียกว่าพาณิชย์เขต แต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดก็คือจดตามเอ่ออำเภออย่างนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่เราชอบมากเลยคือภาษีป้าย
อืม
เคยรู้เรื่องนี้ไหม
อืมเคยฟังเฉยผ่าน
รู้ แต่มันมีเกณฑ์ย่อยเข้าไปกว่านั้นอีก ป้ายอะไรก็แล้วแต่เลยนะ ที่เราติดเนี่ย ติดหน้าหน้าบริษัทป้ายที่เข็นไปอยู่บนถนน ป้ายบิลบอร์ดอะไรเงี้ย คือต้องเสียภาษีป้ายหมด มันมีเกณฑ์สามแบบ แบบแรกคือภาษาไทยล้วน อันเนี้ยถูก อันเนี้ยเขาบอกว่า เสีย สาม บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร แต่ถ้าเกิดเป็นมีภาษาไทยกับอังกฤษคู่กันอยู่ในอยู่ในป้ายเดียวกันเนี่ยเสีย ยี่สิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร แต่อีกเกณฑ์หนึ่งคือถ้าไม่มีภาษาไทยเลย หรือว่าภาษาไทยไปอยู่ใต้อังกฤษ อันนี้เสียแพงก็คือ สี่สิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นจะเห็นป้ายส่วนใหญ่อะที่อยากทำเป็นภาษาอังกฤษอะจะเขียนอังกฤษใหญ่ๆเลย แล้วก็เขียนไทยน้อยๆอยู่ข้างบน
ข้างบนอืม
เออ เพื่อให้มันเข้าเกณฑ์ที่ถูกหน่อยก็คือ ยี่สิบ บาท
อืมเป็น trick
เป็น trick เป็น trick อันนี้ก็บอกทางบ้าน จริงๆไม่ผิดนะเราทำได้
อืมอืม
แต่มันมีเกณฑ์ว่าถ้าเกิดคำนวณออกมาแล้วต่ำกว่า สองร้อย บาท ให้เสีย สองร้อย อันนี้ก็มีโทษเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่เสียภาษีป้ายก็มีค่าปรับ แล้วถ้าเกิดว่าจงใจแจ้งเท็จอะหมายถึงว่าจริงๆป้ายใหญ่เลยแต่ไปแจ้งเล็กๆ อันนี้มีโทษจำคุกด้วย แล้วก็มีโทษปรับด้วย ถ้าไม่มีตัวอักษรเลยสมมติเป็นรูปหน้าเชฟแม็กเราไม่มีอะไรเขียนเลยก็เสีย
อืม อืม
สี่สิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร
ก็คือเอา tier ที่สูงที่สุดมาจ่าย
ใช่ใช่ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาทำร้านอาหารก็ต้องมีใบอนุญาตสถานที่จำหน่ายอาหาร อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับไซส์ของร้านด้วย
อือฮึ
ว่าเกิน สองร้อย ตารางเมตรหรือเปล่า ถ้าเกินจะต้องขอใบอนุญาต แต่ถ้าไม่เกินจะขอเป็นเขาเรียกการจดแจ้งเพื่อรับหนังสือรับรองแค่นั้นร้านของแม็กเป็นยังไง
ไม่เกินครับไม่เกิน
ร้านเล็กๆหน่อยใช่ไหมแต่ยังไงก็ต้องขออยู่ดี
ร้านเล็กๆครับ
ก็คือหมายถึงว่าไปจดแจ้งแล้วเขาก็จะมีหนังสือรับรองให้ คราวนี้เมื่อขอไอ้เรื่องจำหน่ายอาหารเนี่ยครับ มันก็จะมีกระบวนการตรวจสอบ น้องๆคิดว่าเขามาตรวจอะไรบ้าง
ร้านอาหารตัวระบบอะไรเน่าเสียน้ำ
เขาก็จะมีหน่วยงานที่มาดูเป็นหน่วยงานด้านสาธารณสุข เขาก็จะมาดูอันแรกก็จะเป็นเรื่องขยะมูลฝอยก่อน
อืม
คุณจะต้องทิ้งอย่างถูกต้องแยกประเภทไอเศษอาหารกับขยะทั่วไปต้องมีฝาปิดอะไรเงี้ยนะ อันที่สองก็คือเรื่องน้ำเสียอย่างที่น้องๆพูดก็คือว่าจะต้องมีระบบเขาเรียกถังดักไขมันบ่อดักไขมันอ่ะก่อนปล่อยน้ำลงแล้วน้ำก็ต้องไม่มีมลพิษประมาณนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือจะต้องมีการป้องกันสัตว์ป้องกันแมลงหมายถึงแมงสาบอะไรพวกนั้นนะ
อืม
อย่างเมืองนอกก็คือถ้ามีแมงสาบก็คือปิดร้านเลย
ปิดร้านอืม
แต่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นคำเตือนค่าปรับอะไรว่าไป แล้วก็ต้องถ้ามีสารเคมีในร้านอย่างเช่น พวกร้านหมูกระทะ อะไรที่มันจะต้องใช้สารเคมีล้างกระทะอะไรพวกนั้นนะเนาะก็ต้องแยกเก็บอย่างชัดเจนไม่ปะปนกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ประกอบอาหาร
อ
เอือนี่ก็เป็นส่วนที่คุณแม็กต้องระวัง
ม
นะครับอ่านอกนอกจากทะเบียนพาณิชย์แล้วอันที่สองที่แม็กต้องทำก็คือจดทะเบียน แวต แวตคือภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม อืม
มีใครตรงนี้รู้บ้างป่ะว่าเกณฑ์ในการจดมันคือจะต้องยังไง มองหน้าน้องออกไม่มีใครรู้เลย
เนี่ยต้องรายได้หนึ่งจุดแปดล้านต่อปีขึ้นไปนี่ไงเราอ่านตรงนี้เอา
ถูกต้องถูกต้อง นั่น
<laughs>
ถ้าเกิดมีรายได้จากการประกอบธุรกิจ
โอเค
เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาท อันเนี้ยต้องจดแวตไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นบริษัท บางคนเนี่ยต่อให้รายได้ไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านเขาก็จดอยู่ดี เพราะว่าเวลาเราไปซื้อของอะเราต้องจ่ายแวตให้คนอื่นอยู่แล้ว ถูกไหมแล้วเราจ่ายไปอย่างเดียวเราไม่สามารถเคลมกลับมาได้
อืม
เวลาเราขายของมันก็ดูเสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจต่อให้รายได้ช่วงแรกๆยังไม่ถึงล้านแปดบางทีเขาก็จดไปเลย มันจะได้เขาเรียกว่าภาษีซื้อภาษีขายมันได้ออฟเซ็ตกัน อันต่อมาที่ต้องมีก็คือประกันสังคม รู้แล้วใช่ไหมแอบดู
แอบดูแล้ว
ประกันสังคมก็คือว่าถ้าเกิดมีลูกจ้างแม้ว่าคนเดียวขึ้นไปอ่ะในร้านของแม็กหรือว่าในบริษัทเนี่ยจะต้องยื่นประกันสังคมให้เขา
อืม อืม
ก็คือต้องขึ้นทะเบียนนายจ้างก่อน แล้วก็ยื่นประกันสังคมแทนลูกจ้างเสมอ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยแบบรับมายังไม่ผ่านโปรอย่างเงี้ยภายในเดือนหนึ่งแบบเฮ้ยไม่เอาละคนเนี้ย
จริงๆต้องแล้วต้องแล้ว
อ๋อคือรับมาวันแรกคือก็ต้องมีเลย
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ผ่านโปรก็ไปยื่นเขาเรียกอะไรถอดออกอ่ะ อืม
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้เห็นที่แบบคนนู้นคนนี้ที่เขาแบบแม่ค้าแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราว่าเขาก็คงไม่ได้ไปจดพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือทุกคนอะทำผิดอยู่ คราวนี้ปัจจุบันเนี่ยกรมสรรพากรเขาก็จะมีวิธีตรวจสอบ ก็คือเขาก็จะเข้าไปในตามโซเชียลมีเดียต่างๆ พวกเนี้ยแล้วก็ไปดูเลขบัญชีเลย ว่าอยู่โพสต์อะไรเป็นเลขบัญชีที่ขายของไว้ แล้วเขาจะขอไอ้เลขพวกเนี้ยมาตรวจสอบ แล้วเขาจะให้ declare เป็นรายการเลยนะ ว่ารายการนี้คืออะไร รายการนี้คืออะไร
อืม
ถ้าเกิดคุณจะไป challenge เขาอะคุณก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าทุกรายการคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เวลาโอนเงินให้เพื่อนอาจจะเขียนตลอดเลย เผื่อแบบว่าจะได้จะได้จำได้ใช่ใช่
อ๋อ ก็คือเขียนไม่ได้ใบนั่นใช่ไหม
ใช่เวลาโอนเงินก็เขียนทุกครั้งอะว่าอันนี้คือค่าอะไร อันต่อมาก็คือใบอนุญาตจำหน่ายสุราแล้วก็บุหรี่ อันนี้แม็กอาจจะไม่ค่อยเกี่ยว แต่ชัดพูดในอนาคตสมมติแม็กทำร้านอาหาร
อืม
แล้วเกิดว่ามีการจำหน่ายเบียร์ด้วยเหล้าด้วยบุหรี่ด้วยก็ต้องขออนุญาตกับกรมสรรพสามิตอันนี้ มันเยอะใช่ไหม
ห้ามจำหน่ายสถานที่ติดโรงเรียน
ใช่
อ๋อไม่ได้จำหน่ายเพราะใกล้โรงใกล้มหาลัย
ก็ต้องไปดูว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าออกใบอนุญาตไม่ได้ก็คือจำหน่ายไม่ได้
อืม
ห้ามจำหน่ายที่ร้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนกับวัด แล้วก็จะมีเวลาเมืองไทยอ่ะกฎหมายเราก็จะแปลกกว่าชาวบ้านคือมีเวลาจำหน่ายแอลกอฮอล์ก็คือจำหน่ายได้แค่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ถึงบ่ายสอง โมงถึง คือ
อ่าแค่นั้น มีอะไรอีกอ่านเลยอ่านเลยอืม
อ่านนี่ไงห้ามโฆษณาชักชวนให้ดื่ม
ใช่
อะไรนะทำไมลายมือไม่ดีเลยอะ อะไรนะ
ก็ผมไม่ได้อยากให้คุณอ่านไงครับ
ขายให้อะไรนะบุคคลห้ามขายเช่นเด็กนี่
ใช่ เพราะฉะนั้นเกณฑ์มันก็มีอย่างนี้แหละว่าห้ามขายใกล้วัดใกล้โรงเรียนห้ามจำหน่ายนอกเวลาใช่ไหมครับ
อืม
ห้ามโฆษณาชักชวนให้ดื่ม คือมีขายได้แต่ห้ามโฆษณา อันสุดท้ายก็คือห้ามขายให้กับบุคคลบางประเภท อย่างเช่นเด็กเนี่ยขายไม่ได้
อืม
พวกนี้มีโทษจำคุกกับโทษปรับหมด เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องระวังเอาไว้ เชื่อว่าคนทางบ้านก็เหมือนกันคนที่ทำธุรกิจก็ไม่มีใครรู้กฎหมายแบบนี้หรอกว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็มันไม่มีหน่วยงานศูนย์กลางที่จะมาบอกว่าคุณทำธุรกิจคุณต้องติดต่ออะไรบ้างเนอะมันก็ต้องโทรไปแต่ละหน่วยงานมันก็จะยากคราวนี้เราก็สรุปให้ฟังนะครับแล้วก็เอาอันเนี้ยไปเริ่มเป็นจุดแรกอะที่ไปติดต่อจริงๆเบื้องต้นเลยติดต่อไปตามอำเภอไปตามเขตของเราตามตำบลของเราอะเขาจะตอบได้ประมาณหนึ่งแล้วว่าธุรกิจของคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นหน่วยงานย่อยๆที่เราต้องหาข้อมูลเอง
อืม อืม
อืม
ง่ายที่สุดก็ติดต่อทนายชาติพร
yes หรือว่าส่งข้อความเข้ามาที่เพจ Facebook ทนายชาติพรได้นะครับ
คนอื่นก็คิดตังค์แต่ของเราฟรีนะ
ฮะ
เฮ้ยนี่แหละ
ถ้าเกิดมีลูกค้าเข้าก็ยินดีทำ
อืม
เต็มที่ดูเหนื่อยอะ
เหนื่อยมาก
แต่ว่าคนทำธุรกิจก็ต้องสู้นะครับต้องสู้กันต่อไปเราถึงจะรวยนะครับ
ใช่
อันนี้คือรายการชี้ช่องรวย อ่าผมให้ข้อมูลคุณเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์วันนี้ขอบคุณ
อืม เดี๋ยวจะขอเลคเชอร์นี้ไป
ได้เลยวันนี้ขอบคุณเชฟแม็กมากที่มารายการให้เชฟแม็กฝาก
ขอบคุณครับ ฝากอะไรอ่ะ
ฝาก product ฝากอะไรของตัวเอง
อ๋อ ก็มีที่เปิดแล้วครับก็คือร้านขนมที่เชียงใหม่ชื่อนานาฟรุตดีเซิร์ตนะครับแล้วก็มีร้านไก่กระโตกกระตากที่กำลังจะเปิด
อืม นี่เปิดเป็นร้านเลยป่ะฮะ
เป็นร้านด้วยแล้วก็เหมือนเป็น channel แบบ Delivery อะไรเงี้ยครับก็คือเข้าในแอปพลิเคชันแล้วก็สั่งตามแอปพลิเคชันที่เราสั่งอาหารกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะโผล่ในนั้น
อืม อืม
แล้วก็สามารถสั่งได้เลย
อืม
แล้วก็มีทำเป็น private dining ด้วยส่วนตัวนะครับทำขนมแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนทำขนมที่มอกรุงเทพ
อืม เขารอบด้านจริงๆนะครับ
<laughs> ได้แค่ด้านนี้ใช่ป่ะ
ยัง เดี๋ยวขึ้น ไอ จี เชฟแม็กให้ด้วยแล้วก็ไป follow กันได้
อืมแล้วก็ไอ
นะครับ
จี ทนายชาติ
ขึ้นแต่ไม่มียอด follow เลย
<laughs>
หลังจากเชฟแม็กฝากร้านตัวเองไปแล้วพี่ชาติก็ขอฝากร้านผมด้วยนะฮะ ชื่อว่าน้ำพริกทองคำนะครับอร่อยตอนนี้มีสิบเอ็ดรสนะครับ
คีเบ็ดล้นเลยเหรอ
ใช่ติดตามได้ทาง ไอ จี หรือว่า Facebook คุณยายทองคำเลยนะครับวันนี้เอามามอบให้เชฟแม็กหกกระปุกนะครับ
หกกระปุก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ขอบคุณเชฟแม็กนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สวัสดีทางบ้านไปด้วยกันเลย
อ่ะสวัสดีครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนางแมวป่า Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเราสองคนด้วยแล้วเจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย